ครับผมวันนี้นะครับก็จะให้ดูนะครับตัวอย่าง หนอนแมลงวันลายนะครับ ระยะที่เขาเข้าดักแด้นะครับ หลังจากที่ตัวดำแล้วนะครับเขาก็จะยังดิ้นอยู่นะครับ ตอนแรกๆนะแล้วพอจากนั้นนะครับ เราแยกออกมานะครับ เนี่ยครับเขาก็จะเริ่มที่จะ แข็งแล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ตายนะครับ ไม่ตาย เขาจะเป็นดักแด้ ตัวแมลงวันตัวเต็มวัยก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ จะแข็งๆละจะไม่ขยับตัวแล้วนะครับ ก็อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศแล้วก็ความสมบูรณ์ของเขาด้วยนะครับ ก็รอไปนะครับ น่าจะไม่เกิน ยี่สิบ วันนะครับ เนี่ยแข็งๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลายเป็น ตัวหนอนแมลงวันลายตัวเต็มวัยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ